สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ หนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดไพ่ขึ้นมา ดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สถานการณ์ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานดูจะมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีไพ่ The Lover ครับจะพูดถึง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานนะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆเป็นอย่างดี ใครที่เคยมีปัญหาเคยมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ก็มีเกณฑ์ที่สถานการณ์เหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะ พบเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะ ต้องเจอกับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน อาจจะต้องจัดสรรเวลาให้ดี ไม่อย่างนั้นจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นได้ ทางที่ดีอาจารย์แนะนำว่าคุณจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ กำลังจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่จะต้องเลือกงานใดงานหนึ่งหรือว่าอาจจะเจอกับการรับงานหลายๆงานพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดความวุ่นวายหรือว่าเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับหรือไม่อย่างนั้นถ้าคุณไม่เลือกนะครับงานใดงานหนึ่งคุณอาจจะต้องจัดสรรเวลาให้ดีโดยเฉพาะใครที่ทำทั้งอาชีพหลักและอาชีพที่สองหรือว่าอาชีพเสริมนะครับอาจจะต้องจัดสรรเวลานะครับจัดสรรปันส่วนนะครับ เวลาให้ดีไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาในการทำงานได้นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไพ่อัศวินแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปทำงานหรือว่าไปติดต่องานนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบปะพูดคุยไปเจรจากับผู้คนแล้วได้พบเจอกับโอกาสดีๆในเรื่องงานก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เรียกได้ว่าจะมีการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาใครที่นะครับกำลังมองหาโอกาสมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานโดยเฉพาะ จากผู้คนที่คุณนั้นไปติดต่องานไปเจรจาหรือว่าไปตกลงต่อรองในเรื่องงานด้วยก็มีเกณฑ์ที่พวกเขาเหล่านั้นจะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้นะครับไพ่ The Empress ครับไพ่จักรพรรดินีใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีความสำเร็จในเรื่องงานมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนะครับบางคนจะพบกับความสำเร็จที่รอคอยพบกับโอกาสดีๆที่รอคอยในเรื่องงานบางคนมีเกณฑ์ที่จะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองออกมาสร้างตัวนะครับหรือว่าทำกิจการของตัวเองบางคนมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นกับอาชีพที่สองนะครับหรือว่าอาชีพที่เป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมจากงานประจำที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับถ้าเป็นคนค้าขายคนที่ทำอาชีพค้าขายเนี่ยต้องบอกว่าการค้าการขายจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าการเจรจาธุรกิจการตกลงการต่อรองใดๆดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีดูจะราบรื่นนะครับคนที่ทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทเป็นพนักงานเป็นลูกจ้าง ต้องบอกว่าการทำงานมีแนวโน้มที่จะมองเห็นความก้าวหน้าในสายอาชีพ ในสายงานที่ทำอยู่ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์จะโดดเด่นโดยเฉพาะคนที่นะครับ เรียกได้ว่าเจ้าชะตาหากเจ้าชะตาเป็นผู้หญิง การงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ หรือในช่วงเวลาที่ผ่านมาหากตกงานอยู่ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานครับ เอาละครับขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างดีกว่า ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีแนวโน้มที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะสามารถที่จะวางแผนจัดการการเงินของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ การเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่พอมีพอใช้ ไม่ติดขัดไม่ขัดสน แม้คนเกิดวันอาทิตย์จะมีรายจ่ายเยอะ มีรายจ่ายมากก็ตามที ไพ่ Temperance นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับ จะเป็นไพ่ที่พูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น เจอกับสถานการณ์ที่จะต้องมีรายจ่ายเยอะ มีรายจ่ายมาก บางคนมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินก้อนโตไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับ เช่นในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านก็ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หากไม่อย่างนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการที่นะครับใช้เงินไปกับการซื้อของชิ้นใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง หรือว่าคนที่เป็นบริวารคนใกล้ตัว คนในครอบครัว คนรอบข้าง ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับไพ่สิบถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นสามารถที่จะวางแผนจัดการการเงินของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นการเงินพอมีพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนแม้จะมีรายจ่ายเยอะแม้จะมีรายจ่ายมากก็ตามทีนะครับคนค้าขายเนี่ยต้องบอกว่าการค้าการขายนะครับการเงินหมุนเงินได้คล่องตัวคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะครับการเจรจาธุรกิจหรือว่าการตกลงต่อรองในเรื่องเงินก็ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทการเงินคล่องตัวดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไพ่สามถ้วยจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีสิ่งที่ต้องระวังนะครับนั่นก็คือการใช้เงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเยอะอย่างที่บอกและเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เป็นบริวารหรือว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของคนเกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภกับเขาอยู่บ้างนะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่เสี่ยงโชคแล้วจะมีโชคลาภนะครับ โชคลาภจะมาจากทางไหนต้องบอกว่าจะมาจาก ทางคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเสี่ยงโชคให้นะครับหรือนำพามาให้นั่นเองเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะครับเพียงแต่ว่าก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดนะครับที่ นะครับอยากจะเสี่ยงโชคนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ขอให้อย่าลืมเสริมบุญเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับด้วยการนะครับถวายสิ่งของที่เป็นแสงสว่างนะครับหรือว่าทำบุญนะครับด้วยสิ่งของที่เป็นแสงสว่างเช่นอาจจะเป็นเทียนอาจจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงอาจจะเป็นการถวายหลอดไฟ ให้กับวัดก็เป็นได้เช่นกันนะครับแนะนำแบบนี้นะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินและดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติครับรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างดีกว่าว่าหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องระวังปัญหาความสัมพันธ์ครับโดยเฉพาะการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีความลับต่อกันไพ่เจ็ดดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความลับหรือว่ามีสถานการณ์ที่นะครับคนรักของคุณนั้นอาจจะปิดบังบางอย่างนะครับหรือว่าไม่พูดความจริงบางอย่างไม่พูดความจริงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดปัญหานะครับเรียกได้ว่ามีความลับต่อกันก็เป็นได้นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีอะไรเปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกันดีกว่านะครับคนเกิดวันอาทิตย์ครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าไพ่ห้าเหรียญจะพูดถึงสถานการณ์ความอับโชคในความสัมพันธ์ที่มีเรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักหรือไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ไพ่สามคทาซึ่งอยู่ในตำแหน่ง บทสรุปของสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามาหรือว่าที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะสามารถที่จะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบพฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่อาจจะหมางเมิน หรือว่าไม่ค่อยให้ความสนใจคุณสักเท่าไหร่นะครับ ทางที่ดีคือการประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไปให้ได้นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคนรักกันอยู่แล้ว ก็ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ใครที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ความสัมพันธ์นั้น อาจจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกัน เพราะมาจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีความลับต่อกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้ความลับนี่แหละครับจะเป็นปัญหาจะนำพามาซึ่งปัญหาความสัมพันธ์ได้ มีอะไรก็เปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกัน ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดี มันอาจจะดีขึ้นได้จากการที่สองฝ่ายนั้นได้พูดความจริงได้เปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกันนั่นเอง ไพ่สามคทาจะนำมาซึ่งการคืนดี การปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองนะครับส่วนใครที่นะครับยังโสดอยู่ต้องบอกว่าคนที่ยังโสดอยู่นะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ยังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับขอให้ใจเย็นๆรอคอยให้ผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆหรือว่ารอคอยให้ผ่านพ้นในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไปก่อนจะดีกว่านะครับถึงจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณนั่นเองนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันอาทิตย์นะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า